ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายพลังใบ ก็วันนี้มีอัปเดตมานะครับผมอัปเดตประจำวันที่ 14 เดือน 11 นะครับผมก็วันนี้อัปเดตมาจะเป็นสภาพอากาศทะเลทรายนะครับสภาพอากาศทะเลทรายนะ สภาพอากาศทะเลทรายเนี่ยก็คือมันจะขึ้นตรงนี้นะครับตรงกลางจอด้านล่างนะครับผมก็คือมันจะมีแบบมีแดดออกมีหิมะเนาะแล้วก็มีฮาโลวีนแล้วก็จะมีทะเลทรายนะครับผมก็จะสุ่มออกเนาะ buff ทะเลทรายเนี่ยสภาพอากาศทะเลทรายเนี่ยก็คือ ความพิเศษของมันคือมันจะช่วยให้สัตว์เลี้ยงเราติดสถานะทะเลทรายนะครับ ก็คือติดสถานะทะเลทรายนะ ทำให้สัตว์เลี้ยงติดสถานะทะเลทรายสัตว์เลี้ยงที่เราวางไว้อยู่ที่สวน ก็คือเราวางลงสวนเนี่ยแชทก็คือเราวางลงสวนใช่ไหม ถ้าเกิดว่า buff ทะเลทรายเข้ามา ก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงเราเนี่ยติดสถานะทะเลทรายนะแล้วเห็นเขาบอกว่าจะเป็นเงินคูณ2ก็คือเงินจะเด้งคูณ2ผมไม่ชัวร์นะอันนี้ผมไม่ชัวร์แต่น่าจะเงินคูณ2นะแบบว่าตัวละ 1M เป็น 2M หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์นะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะแต่ว่า จะทำให้สัตว์เลี้ยง ติดสถานะ ทะเลทรายนะครับผมสัตว์เลี้ยงที่เราวางไว้นะ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมานะ ทำให้สัตว์เลี้ยงเรามี2สถานะนะครับ ยกตัวอย่างนี่เห็นไหม จิงโจ้ของผมตัวละ 501,000นะครับก็คือมี2สถานะ สถานะน้ำแข็งกับสถานะทะเลทรายนะครับ ต่อไปนี้มี2สถานะแล้วนะสัตว์เลี้ยง1ตัวนะครับผม มี2สถานะนะครับ ก็คือ เราวางสัตว์เลี้ยงเป็น buff หิมะหรือว่าฮาโลวีนนะครับแล้ว เขาจะสุ่มนะถ้าเกิด buff ทะเลทรายมาเขาจะสุ่มนะครับก็คือถ้าเกิดติดก็คือจะกลายเป็น2สถานะทันทีนะครับจะกลายเป็น2สถานะทันทีนะครับต่อมาแล้วรางล่ะพี่ราง ติดสถานะไหมรางมันจะติดสถานะ ของตัวทะเลทรายไหมเท่าที่ผมถามคนดูมาในแชทนะครับเขาบอกว่าไม่น่าติดนะไม่น่าติดนะครับสำหรับในรางนะเฉพาะในรางนะครับเฉพาะในรางนะเฉพาะในรางนะครับ แล้วมันจะติดในไข่ยังไงมันติดในไข่นะแชทมันติดในไข่มันจะติดในไข่ที่พร้อมฟัก ไข่พร้อมฟักยังไงก็คือเราซื้อไข่ในรางใช่ไหมแล้วเราก็ไปวางไว้ในสวนนะครับ พอเราเอาไปวางไว้ในสวนแล้วไข่มันพร้อมฟักก็คือเวลาครบละขึ้นลูกศรสีแดงๆละพร้อมฟักละพร้อมเปิดละนะ ให้เราเปิดตอนที่ buff ทะเลทรายมา ก็คือพอ buff ทะเลทรายมาให้เราเปิดนะครับ พอเราเปิดเนี่ยมันจะสุ่มมีโอกาสออกเป็น buff ทะเลทรายนะครับ มีโอกาสออกเป็น buff ทะเลทรายผมไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็น2 buff เลยหรือเปล่ายกตัวอย่างเราซื้อ buff ฮาโลวีนมาแล้วเราวางแล้วเราเปิดตอนที่ทะเลทรายมา แล้วถ้าเกิดมันติดมันจะติดเป็น2 buff เลยหรือเปล่าแต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะติดนะครับน่าจะติดนะน่าจะติดเป็น2 buff นะครับ แต่มันจะสุ่มนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าได้ทุกฟองนะคนดู buff ทะเลทรายเวลาเราเปิด เวลาเราเปิดนะ ไม่ใช่ได้ทุกฟองนะ ก็คือมันจะสุ่มเหมือนกับสุ่มลงสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงเราอะมันก็จะสุ่มนะครับ ว่าตัวไหนจะติด buff นะครับผมเป็นโอกาสออกเนาะอ่ะแล้วก็จะมีไข่ใหม่นะครับ อัปเดตต่อมามีไข่ใหม่นะครับ เป็นไข่เขียวพายุเขียวไข่พายุสีเขียวนะครับ ผมเป็นไข่ใหม่นะ แล้วก็จะมีตัวใหม่มานะครับ มีตัวใหม่มาหนึ่งตัวนะครับผม มีตัวใหม่มาหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ไหนวะตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ นี่ครับตัวใหม่นะครับ อ่ะคร่าวๆมีประมาณนี้ แล้วก็จะมีอะไรเพิ่มเติมไหมวะเดี๋ยวผมทวนแล้วกัน มีสัตว์เลี้ยงสามารถมีได้2 buff นะครับผม สัตว์เลี้ยงมีสามารถมีได้2 buff นะครับ ก็คือมันจะติดในส่วนเรานะครับ สัตว์เลี้ยงที่เราวางไว้เนาะ แล้วก็ไข่นะครับ ให้เราวางไว้เป็นไข่พร้อมเปิด ไข่พร้อมฟักนะครับ ให้เราเปิดตอนพายุทะเลทรายมา มันถึงจะมีโอกาสติด buff ทะเลทรายนะครับ ส่วนในรางอันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าตอน buff ทะเลทรายมาเขาจะติดหรือเปล่าเนาะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ เพราะว่าส่วนตัวผมนั่งดูยังไม่เห็นนะมันยังไม่เห็น ผมก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับ แล้วก็จะมีไข่ใหม่นะครับ ทวนอีกรอบนะ มีไข่ใหม่นะครับ มีไข่ใหม่แล้วก็มีตัวใหม่นะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ น่าจะมีแค่นี้ปะคนดู น่าจะมีแค่นี้นะครับ อย่างอื่นก็น่าจะยังเหมือนเดิมเนาะอย่างอื่นก็น่าจะยังเหมือนเดิม ล็อกอินก็เหมือนเดิมนะครับ ในอัลบั้มก็เหมือนเดิมนะ ไข่มหาสมุทรก็ยังเหมือนเดิมนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตรอบนี้นะครับสำหรับอัปเดตรอบนี้นะ ก็เฟี้ยวคนดูเฟี้ยวเฟี้ยวเลยนะครับเฟี้ยวเลยเนาะเฟี้ยวเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า buff ทะเลทรายมานะแชทถ้าเกิด buff ทะเลทรายมาเขาเรียกว่าอะไร โดมที่เราเปิดมันจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเกิด buff ทะเลทรายมาโดมที่เราเปิดมันจะไม่ขึ้น เพราะฉะนั้นผมคิดว่าน่าจะไข่ออกจากรางมันน่าจะติดแหละแชทมันน่าจะติดแหละ ติดปะแชทว่าติดปะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะติดนะครับ เพราะว่าโดมมันแบบ โดมมันไม่ออกอ่ะ ตอนที่ buff ทะเลทรายมาโดมมันไม่ออกอ่ะโดมมันไม่ออกโดมมันไม่ออก ผมก็เลยส่วนตัวผมก็เลยคิดว่า มันน่าจะติดนะ มันน่าจะติดนะครับสำหรับไข่ออกจากราง แต่ถ้าเกิดไม่ติดก็บอกกันได้ <laughs> บอกกันได้ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าติดไหมนะ ผมก็ไม่รู้ว่าติดไหม อ่ะคร่าวๆน่าจะมีประมาณนี้สำหรับอัปเดตใหม่เนาะก็เดี๋ยว ผมจะทำในคลิปเดียวเลย แล้วผมก็จะพามาดู วิธีการหาเงิน นะครับผมวิธีการหาเงินนะ วิธีการหาเงินเนี่ย ทำยังไงพี่ให้แบบมีเงินเยอะๆ เอาไว้มาซื้อไข่ มีเงินเยอะๆเอาไว้มาซื้อไข่ก็คือแบบบางคนแบบโอ้ยพี่ผมออนกว่าจะได้เงินมาซื้อไข่ได้แต่ละฟองคือยากลำบากมากเลยทำยังไงพี่ให้แบบมีเงินเยอะๆมาซื้อไข่นะครับก็ มาดูกันผมจะบอกวิธีการทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆมาซื้อไข่นะครับผมอ่ะอันดับแรกเลยคือเราต้องมี pass อันนี้ขาดไม่ได้นะครับ pass อะไร pass นี่นะครับผม pass VIP VIP จะบวก coin 60% นะครับผมแล้วก็อันนี้ pass coin นะครับจะบวก coin 300% นะครับผมอ่ะแล้วก็นกฮูกนะครับนกฮูกบวกเงินอีกคูณ5อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่า เกี่ยวหรือเปล่าแต่น่าจะเกี่ยวนะครับน่าจะเกี่ยวนะ pass 3ตัวนี้หลักๆนะครับผมสำหรับ ที่เราต้องมีนะทำให้เงินเราเยอะๆนะครับต่อมา ก็คืออันนี้นะครับเชิญผู้เล่นหน้าใหม่นะครับผมจะได้เพิ่มเงินแบบถาวร 30% นะครับจะได้ 30% นะ ทำให้เราแบบ เงินได้เยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็ต่อมาสายพานนะครับผมสายพานนี่น่าจะเกี่ยวนะคนดูก็คือเนี่ย รายได้ทองคำเพิ่มขึ้น 600% เปิดใช้งานแล้วเนี่ยบวก700บวก700นู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะครับ สายพานแต่ละสายพานก็จะให้เปอร์เซ็นต์เงินเรานะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้มีอีกไหม แล้วก็ add เพื่อนนะครับผม ก็คือเพื่อนในห้องนะครับ เพื่อนในห้องแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้อง V ใช่ไหมอยู่กันในห้อง V อย่างเงี้ยอยู่กับเพื่อนอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนครบทุกคนนะครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับนี่ครับ การเพิ่มการเชิญนะครับบวก 5% นะครับบวกเหรียญ 5% ก็คือ ห้องนึงมันจะเข้าได้5คนใช่ไหม ไม่รวมเรามันจะเป็น 20% นะครับไม่รวมเรามันจะเป็น 20% นะไม่รวมเรามันจะเป็น 20% ต่อมา ผมมีครบทุกอย่างแล้วพี่แต่ว่าเงินผมก็ยังไม่เยอะอยู่ดีนะครับ มันมี trick อยู่มันมี trick ในการ เก็บเงินซื้อขายให้ได้เยอะๆนะครับก็คือการเข้าห้องโทเทม เข้ายังไงเข้าห้องโทเทมอ่ะผมจะบอกแล้วกันคือ1คือเราต้องปิดนกฮูกไว้นะครับ ทุกคนมีนกฮูกใช่ไหมคือเราปิดใช้งานไม่ต้องให้นกฮูกเก็บเงินนะครับไม่ต้องให้นกฮูกเก็บเงินนะ ไม่ต้องให้นกฮูกเก็บเงินปล่อยให้สัตว์เลี้ยงเขาเก็บเงิน เห็นไหมเพื่อนๆดูเห็นไหมเนี่ยตัว600,000ผมเนี่ย 260,000 ล้าน 250,000 ล้านโหเสียงรถเสียงดังมากเนี่ย300,000 ล้านเห็นไหม ก็คือให้สัตว์เลี้ยงเราเก็บเงินไว้ในตัวของเขาเองแล้วห้ามเดินเก็บนะย้ำนะครับห้ามเดินเก็บนะ ให้เขาเก็บเงินไว้ในตัวของเขาเองนะครับห้ามเดินเก็บแล้วก็มาห้ามเปิดนกฮูกนะครับผม ห้ามเปิดนกฮูกต่อมาให้เราไปเข้าห้องโทเทม นะครับเข้าห้องโทเทมนะ ห้องโทเทม ก็คืออันนี้นี่นะครับผม โทเทม 2,100% นะครับก็คือห้องโทเทมเนี่ยเราสามารถเข้าได้โอ้เสียงรถเสียงดังมาก เราสามารถเข้าได้ห้องสูงสุดเลยมันจะ 2,100% นะครับ สูงสุดนะ 2,100% ก็คือ เราใช้ 3 ID ยกตัวอย่างของผมอะของผมมี 10 กว่า ID 20 ID ใช่ปะ1 ID ที่ 1 เราจะกด ที่ 1,200% ID ที่ 2 เราจะกดที่ 300% ID ที่ 3 เราจะกดที่ 600% เพราะฉะนั้นเรากด 3 ID ใช่ไหมมันจะไม่ทับซ้อนกันนะครับมันจะเป็น 1,200 เป็น 600 เป็น 300 รวมกันเป็น 2,100 นะครับบวกกับกดน้ำยานะครับบวกกับกดน้ำยานะ น้ำยานี่น้ำยาตัวนี้นะครับ ทำให้เงินเราเนี่ยเด้งขึ้นมาอีกเป็น10เท่าเลยนะครับ ยกตัวอย่างปกติเนี่ย คือนกฮูกเนี่ย10วิใช่ไหม10วินกฮูกมันจะเก็บเงินให้เรา1รอบนะครับยกตัวอย่างตัว 100M ของผมอ่ะส่วนนี้นะครับ 100M ต่อวิ มันจะได้เงินอยู่ประมาณ 14,000 ล้านต่อ10วิต่อการนกฮูกเก็บเงินให้เรา1ที นกฮูกจะเก็บเงินให้เราทุกๆ10วินะครับ1นาทีมันเก็บให้เรา6รอบนะครับเพราะว่า1นาทีมัน60วิถูกปะ1นาทีมันจะเก็บให้เรา6รอบนะครับ อ่ะลองคิดพร้อมกัน ลองคิดไปพร้อมกันเดี๋ยวผมจะ เปิดเครื่องคิดเลขให้ดู สักครู่นะผมเปิดเครื่องคิดเลขให้ดู อุ้ย อ่ะ โอ้ยแหลกอ่ะเครื่องคิดเลขอ่ะนี่นะ ก็คือ1วิ10วิ ตัวส่วน 100M นะอ่ะได้ 13,000 ล้านอ่ะผมจะใช้แค่ 13,000 แล้วกันนะครับ แล้วก็ คูณ6ก็คือ1นาทีเขาจะจ่าย6รอบ1นาทีเขาจะจ่าย6รอบนะนกฮูกนะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้คือปกตินะถ้าเกิดแบบคนดูไม่ได้ปิดนกฮูกอ่ะเปิดนกฮูกก็คือสวน 100M อ่ะยกตัวอย่างนะ10วิจ่าย1รอบ1นาทีจ่ายไป6รอบนะครับ ก็คือเราจะได้ 78,000 ล้านต่อ1นาทีนะครับ 78,000 ล้านต่อ1นาทีนะ แล้ว1ชั่วโมงก็คือ60นาทีนะ เราก็คูณไป60นะครับ เราก็จะได้ 4,680,000 ล้านนะครับก็คือ 4.6 trillion 4.6 trillion ก็คือเรายังกดไข่ฉลามขวานไม่ได้เลยฉลามขวานฮาโลวีนเนี่ยมัน8 trillion ถูกปะ หรือว่าไข่ใหม่ที่มาใหม่เนี่ยล่าสุดเนี่ย10 trillion ก็คืออันนี้1ชั่วโมงอ่ะถ้าเกิดเราเปิดนกฮูกสวน 100M 1ชั่วโมงเราได้แค่ 4.6 trillion นะครับผมอันนี้1ชั่วโมงนะอัน1วันอ่ะ24ชั่วโมงอ่ะเปิดแบบ เนี่ยเราก็จะได้ประมาณ 112 trillion นะครับ112 trillion ก็คือกดไข่ใหม่ที่มัน10 trillion อ่ะได้แค่10ฟอง11ฟองอ่ะประมาณ11ฟองนะครับก็คือได้แค่นั้นอันนี้1วันอ่ะ1วันเลยนะ อันนี้1วันนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า7วันอ่ะ7วัน 7วันก็786 trillion นะครับผม786 trillion นะครับถ้าเกิดเราเปิดนกฮูกนะถ้าเกิดเราเปิดนกฮูกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราปิดนกฮูกไว้ล่ะถ้าเกิดเราปิดนกฮูกไว้แล้วเข้าห้องโทเทมนะครับผม แล้วเข้าห้องโทเทมจะได้เท่าไหร่อ่ะอันนี้ของผมนะ ID นี้ของผมOn แค่5วันผมเข้าห้องโทเทมล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ตอนกลางคืนนะ วันนี้วันศุกร์นะครับวันนี้วันศุกร์นะเดี๋ยวผมจะเข้าห้องโทเทมให้ดูว่า มันจะได้กี่ M มันจะได้กี่ M นะเงินที่มีอยู่ตอนนี้15 trillion นะครับเงินที่มีอยู่ตอนนี้15 trillion นะมาดูกันว่า จะได้กี่ M ID นี้100M นะครับ 102M นะ 102M ถ้าเกิดว่า เราเอา11มันวันละ11232ใช่ไหม11232หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน ลบออกไง ลบออก คูณ5ได้ประมาณ500 trillion ถ้าเกิด5วันนะถ้าเกิดเอาปกติเลยนะเอาแบบปกติเลยเปิดนกฮูก ไม่ได้ปิดนกฮูกนะเปิดนกฮูกแล้วก็10วิจ่ายที10วิจ่ายที ก็คือ5วัน ผมควรจะได้ประมาณ500 trillion 500กว่าๆนะครับ แต่อันนี้ผมปิดนกฮูกไว้แล้วเราไปเข้าห้องโทเทม 2,100% กันมาดูว่ามันจะได้กี่ trillion นะครับเดี๋ยวตัดไปตอนนู้นเลยเพราะเดี๋ยวผมจะอัดคลิปแยกเนาะแล้วเอามาใส่กันโอเคเดี๋ยวไปตอนนู้นเลย <coughs> มาคนดู ห้องโชคไม่ห้องโชคเด็ห้องเงินนะครับผมห้องเงินนะ 2,100% นะครับผมก็มาดูว่าจะได้เท่าไหร่จากที่แบบเราเปิดนกฮูกเนาะ5วันน่าจะได้ประมาณสัก500 trillion นะครับแต่นี่เราปิดนกฮูก แล้วก็มาเข้าห้องโชคนะมาดูนะครับว่าเราจะได้กี่ trillion นะครับ <coughs> อย่าลืมนะครับผมกดน้ำยานะกดน้ำยาเสร็จแล้วเราเปิดนกฮูกนะครับ เปิดนกฮูกมาดู ข้างล่างซ้ายนะข้างล่างซ้ายนะครับ ล่างซ้ายนะรอดูนะครับแต่ละตัวก็200,000 300,000เลย200,000 300,000 ล้านเลยนะครับแต่ละตัว มาดูว่าจะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่วะ รอเงินเด้งสักครู่นะครับ <coughs> เพราะมันจะอาจจะ น่วงๆนิดหน่อย เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไร แหลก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  บู๊บคุณดูคุณดูคุณดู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  นี่ไง 1.6 P หรือว่า 1,600 trillion นะครับผม จากเราจะได้แค่500นะครับจากเราจะได้แค่500นะครับเราได้ 1.6 P เลย นะครับอันนี้5วันนะไม่ถึง5วันดีด้วยนะครับ4วันกว่าๆนะอันนี้คร่าวๆนะครับ เดี๋ยวออกห้องสักครู่นะอันนี้คือ คร่าวๆที่แบบ ทำให้เราแบบได้เงินเยอะขึ้นนะครับผมคือการเข้าห้องโทเทมนะ อ่ะคร่าวๆก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการหาเงินยังไงให้ได้แบบเยอะๆนะครับเยอะๆเนาะก็คือปิดนกฮูกไว้นะครับปล่อยให้นกฮูก ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงเขาทำงานนะครับปล่อยให้สัตว์เลี้ยงเขาเก็บเงินไว้นะครับแล้วก็ เข้าห้องโทเทมเนาะ นี่ก็ตัวที่ผมได้มา 1.6 P trillion trillion หรือเปล่าวะ ก็ประมาณ 1,600 trillion นะครับ ก็กดขายได้เยอะเลยเป็นร้อยฟองร้อยกว่าฟองเลยนะครับ ก็อย่างผมเนี่ยมีแบบหลาย ID อย่างเงี้ยกดมันเลยอะนะ กดมันเลยนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจไข่นะครับผมฝากไปด้วยนะครับใครสนใจไข่นะไม่ว่าจะเป็นไข่พร้อมฟักเอาไปฟักเองนะครับผมหรือว่าประมูลนะครับหรือว่าไข่ที่เอาไปเข้าห้องโชค 2,100% เปิดพร้อม buff ใหม่ buff ทะเลทรายตรงนี้นั่นก็ สนใจทักเข้ามาได้นะครับผมฟองละ2 บูท3 บูทสำหรับไข่ อะไรนะไข่ฉลามขวานนะส่วนไข่ใหม่นี่ยังไม่รู้ราคาเลยว่า ขายเท่าไหร่นะครับก็ฝากไว้ด้วยคร่าวๆน่าจะมีประมาณนี้แหละนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย